สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านด้วยครับ ผมคือ Lazy Level วันนี้ไม่มีอะไรมาก <coughs> ก็แค่จะมาสอนเทคนิค stealth ด่าน Bank Heist ครับผม โอเค เราไปกันเลย ก็ที่คลิปนี้ออกมาได้ไม่มีอะไรมากครับ ช่วงนี้เห็นมือใหม่เขาเยอะเลย มีคนมาบอกมาถามว่า stealth ด่านนี้ยังไงต้องทำอะไรต่อบ้าง เดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูแล้วกัน โอเค stealth คนเดียวด้วย แล้วก็ซื้อ asset ให้หมดเลย Expert Diver ไม่ต้องซื้อแล้วครับ เพราะว่าเราเล่นระดับ Death Wish คงไม่ต้องใช้หรอก โอเค นี่คือของที่ผมจะเอาไป มีเลื่อยกับ อืม นะ ปืนลองนี่แนะนำให้เป็น shotgun จะดีกว่านะครับ เพราะว่าเวลาการ์ดอยู่ในมุมอับอะเราสามารถยิงการ์ดให้กระเด็นไปอีกที่หนึ่งได้ แบบว่ามันจะได้หลบสายตาคนได้ได้นะ เออ แต่ถ้าคนไม่มีก็ อืม ใช้ปืนพกเก็บเสียงธรรมดาก็ได้ โอเค งั้นเราไปกันเลย เทคนิคด่านนี้มีไม่ยากครับ สำหรับสาย Enforce ถ้าคิดจะมาเอาเงินอย่างเดียว แต่สำหรับสาย Ghost นี่ก็คงรู้กันอยู่แล้วว่าต้องจากการงัดห้องกล้องก่อน ก็ห้องกล้องก็ไม่มีอะไรมากครับ อุ้ยเหี้ยประตูปิด ถ้าเป็นสาย Ghost ก็คงจะ อืม ใช้ อี ซี เอ็ม เปิดประตูได้แหละ แต่เราจะมาดูสาย Enforce กันว่าสาย Enforce จะทำยังไงอ้าวเหี้ยแม่งปิดหมดเลย ชิบหาย โอเค พยายามเดินหลบเลยกัน เพราะมันเป็นพื้นหน้า manager อยู่นี่ ข้างบนมีกล้องว่ะ เราเล่น manager ก่อนแล้วกัน อืม เก็บทิ้งไปเลย โอเค เราได้คีย์การ์ดเรียบร้อยแล้ว อืม ก็ประมาณนี้แหละครับ ใช่ เปิดได้คีย์การ์ดสำหรับเปิดห้องกล้องแล้ว หรืออาจจะมีบางคนถามว่า เฮ้ยพี่ ถ้าเกิดคีย์การ์ดอยู่บนโต๊ะล่ะทำไงก็ ก็ไปเอาจากบนโต๊ะเลยครับ เพราะว่า patch เขาปรับ patch ใหม่แล้วให้สามารถไปเก็บของบนโต๊ะได้โดยไม่ต้องใส่หน้ากาก โอเค เราจัดการตรงนี้ก่อน ห้องกล้องอยู่ฝั่งนี้ โอเค เล่นไม่ยาก ง่าโอเค ต้องใช้เวลาสักหน่อยครับ นะ นะ เนี่ย ถ้าเป็น shotgun อะมันยิงกระเด็นอยู่มุมอับได้ ไม่ต้องเปลืองถุงศพด้วยอะ โอเค
Had a small weapons malfunction over here.
แต่ถ้าปืนพกมันจะตายอยู่กับที่เลยอะ
Over.
อ่า นี่ก็เป็นข้อดีของการใช้ปืนพกมา stealth นะ เอ้ย ปืน shotgun มา stealth โอเค ศพนี้ไม่ต้องเก็บหรอก ตอนนี้เก็บการ์ดไปได้แล้วหนึ่งคนสินะ โอเค ต่อไป เดี๋ยวเก็บถุงศพเพิ่มก่อน ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมถึงเก็บถุงศพได้ได้สามใบนะ เพราะว่าผมมี skill ของสาย Ghost มาด้วย สามารถเก็บศพได้สองใบ และมี skill ของสาย Hitman อีก ไม่สาย Hitman ดิ เป็น มันเป็นสาย เป็น skill ของสายใหม่ สามารถเพิ่มถุงศพได้อีกช่องหนึ่ง โอเค เราจะมาดูกันไก่อยู่ตรงไหนบ้าง เฮ้ย นั่นไง หนึ่งตัว เหี้ยมันกระตุกว่ะ ขออภัยด้วยครับ พอดีโหลดหนังทิ้งไว้อยู่ อืม ฝั่งนั้นไม่มีคนก็ง่ายทำงานง่ายดี ปกติตรงเนี้ยจะมีคนยืนสองคนยืนอยู่คุยอยู่ตรงนี้ก็ อืม ตอนนี้คราวนี้ไม่มีก็ ก็สบายแล้ว มีแค่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไร ทำงานง่ายหน่อย นี่คือกาดสามตัวใช่ไหม อืม เฮ้ย อย่าทำงานลำบากว่ะ เฮ้ย ติด นี่ไง อืม เราจะเล่นการ์ดยังไงดี ขอคิดก่อน ปกติต้องมีคนมา support ผมคนหนึ่งอะ แต่โอ้ ตอนนี้เอามาคนเดียว รู้สึกเซ็ง เออ อ้าวการ์ดนั้นตัวหนึ่งนี่หว่า เฮียทำงานยากว่ะ โอเค เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ ตอนนี้ผมกะ เมื่อกี้ผมกะว่าผมจะเข้าไปแล้ว แต่โอ้ยมีการมาเดินมาพอดี โอเค ตรงเนี้ยเป็นจุดลับฮะ ถ้าการเดินเข้าเนี้ย เราจะมีโอกาสเก็บได้ง่าย แต่ว่าต้องระวังฝั่งนู้นไว้ด้วย โอเค เคลียร์ไปหนึ่ง เฮ้ย เอียกไว้เกือบเต็ม โอ้ยใจหายหมด <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย เออ กาดนั่นตัวหนึ่งสินะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ กาดหายตัวหนึ่งอ่ะ เฮ้ย กาดหายอ่ะ เออ นั่น ไอ้เหี้ย โอ้ เอาไงดีวะ อืม ครับ เห็นละ แต่ขออภัยด้วยที่คลิปนี้ดูน่าเบื่อไปหน่อยนะ พอดี <coughs> พอดีมีเด็กเขาถามมา ผมก็อยากจะทำให้ดูนะ ก็ไม่ได้อวดเก่งหรืออวดอะไรแล้ว แต่ว่ามีคนเขาถามมาจริงๆ และสงสารด้วย เพราะว่า ตั้งแต่เกมลดราคาผมเห็นมือใหม่เขาเล่นเยอะกันมากเลย ก็ อืม ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเอามาฝากแล้วกันครับ ถ้าเป็นระดับ Overkill นี่ก็สามารถตบกล้องล่อกาดมาได้ไง แต่ว่า ตอนนั้นอย่าเพิ่งเก็บห้องกล้องนะ ถ้าคิด ถ้าคิดจะตบกล้องเพื่อล่อกาดอะ เออ โอเค จะปล้นต้องใจเย็นหน่อยครับ ใจร้อนเกินไปเดี๋ยวแม่งไม่ได้ตังค์ เหมือนกับอยู่กับ Frost โฟเซนอะ แม่งใจร้อนชิบชิบหาย แม่งจะใจร้อนไปไหน กลัวไม่ได้ตังค์ไงวะ โอ้ยเหี้ยโคตรน่าเสียดาย ถ้ามีคนมาช่วยผมอีกคนนึงก็ โอ้โห แม่งเก็บได้สองคนเลย อืม โอเค น่าจะมีปัญหาละ ตอนนี้มันอับคนอยู่ละ หมอบดิเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ตอบวอไอ้เหี้ยเกือบไม่ทัน โอเค ต่อวอกาดไปก่อน เฮ้ยกาดตอนไหนเพิ่งเดินนะ ขอร้อง โอเค <coughs> โอ้ย ขอขออภัยครับ โอเค แล้วก็ทำการขนย้ายคนก่อน ใจเย็นเข้าไว้ รับรองได้เงินใช้แน่นอน ไอ้สองตัวเนี้ยอันตรายมากเลย รีบขนก่อน ก็อาจจะเพิ่งมานะเว้ย มึงมากูยิงนะ โอเค อีกตัวเดียว อีกตัวเดียว อย่าเพิ่งมานะเว้ย อย่าเพิ่งมานะเว้ย โอเค ตรงนี้เราก็เคลียร์ห้องออฟฟิศไปเรียบร้อยแล้ว ถ้ากาดจะมาห้องออฟฟิศเราก็สามารถเคลียร์ได้เลย ง่ายๆ ไอ้เหี้ยนั่นไง แม่งมาละ อืม ยืนอยู่ตรงนั้นเหรอ ตรงนั้นอ่ะ ถ้าเกิดยิงอัดกำแพงดีๆ ตรงเคาน์เตอร์มองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกัน
Yeah, I'm just watching the clock.
เห็นไหม เขา มองไม่เห็นจริง แต่ระวังตรงหน้าต่างด้วยแล้วกัน ก็นี่หรือว่า เอ้ย ชิบหาย โอเค สั่งคนหมอบไปก่อน
Down! Get down! Get down on the ground! Get down!
<laughs>
Down on the ground!
โอ้ย
Stay still! Stay where you are!
นี่ถือว่าผิดพลาดมากเลยเนี่ย แต่ก็ อืม ถือว่า success ดี เงิน ถ้าเกิดมากับเพื่อนนี่ก็สั่งเพื่อนมัดเชือกก่อนก็ได้นะ อืม โอเค เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วย เป็นการผิดพลาดนิดหน่อย แต่ก็คุมคนไว้ได้อยู่อะ ก็ ตรงนั้นอะอย่าไปเสี่ยงกับมันมากแล้วกันนะครับ ตรงที่ผมยิงเมื่อกี้เนี่ยมันมันไม่ค่อยเข้าทางสักเท่าไหร่ ถ้าใจเย็นกว่านิดนึงก็รอให้กาดเดินเข้ามาชิดชิดด้านในอีกหน่อย โอเค แล้วเมื่อกี้เนี่ยที่ ที่เคาน์เตอร์เห็นผมก็เพราะว่าจากไอ้ตัวนั้นแหละ ผมบอกแล้วว่าให้ระวังตัวนั้นเอาไว้ก็พอ ถ้ายิงตรงนั้นอ่ะ อืม ส่วนตรงเนี้ย ถ้าเกิดเราไม่ทันจริงๆอ่ะ ให้เราสั่งคุมจากด้านนอกก่อน เหมือนที่ผมทำเมื่อกี้ สั่งคุมจากด้านนอก ไม่ใช่ว่าแม่งวิ่งเข้าไปยิงด้านในอัดมันไม่ทันนะครับ ต้องสั่งคุมจากด้านนอกก่อน โอเค Stealth ก็ อืม ประมาณนี้แหละ ผมฆ่าคนไปเยอะ ไม่หน่อยอ่ะ เยอะเนาะ เยอะมากเลยล่ะ <laughs> โอเค ถ้ามีเพื่อนมาก็ให้เพื่อนช่วยมัดแล้วกัน แต่สำหรับผมผมไม่เสียดายเงินหรอก เงินผมก็มีเยอะ <laughs> เนาะ โอเค Stealth ก็โหเสียสิบสิบเอ็ดนาทีเลยเหรอ สิบสองนาที เออ ก็ Stealth ก็ประมาณนี้แหละ อืม นะ ก็เอาไปเอาเทคนิคเทคนิคนี้ไปลองใช้ดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมพอก่อนละ ไปละ บ๊ายบาย